เดี๋ยวต่อไปเราจะมาผสมสังขยามันม่วงนะครับ เดี๋ยวผมใส่แป้งลงไปก่อนเลยรอบนี้ ตามด้วยผงมันม่วงนะครับ คนแป้งกับผงมันม่วงให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมใส่กะทิลงไปนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อเป็นการละลายของแห้งก่อนนะ ใส่เยอะแล้วบางทีละลายยากนะครับ ก็ใส่น้อยๆไปก่อน อันนี้แป้งกับมันม่วงมันก็ผสมเข้ากับของเหลวได้ง่ายขึ้นนะครับ บางทีปริมาณของเหลวเยอะมากเกินไปเนี่ย ของแห้งมันก็ไม่ยอมละลายให้เรานะ จากนั้นผมใส่ไข่ลงไปเลยครับ ตีไข่ให้แตกแล้วก็ให้เข้ากันก่อน ใส่กะทิที่เหลือลงไปเลย ตามด้วยเกลือนะครับ น้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมนะครับเข้ากันดีแล้ว รอบนี้ผมลองไม่กรองนะ เดี๋ยวเราไปคนบนน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวเราคนบนน้ำร้อนจนกว่าจะข้นนะครับ ตอนนี้นะครับสังขยามันม่วงของเราก็มีความหนืดข้นแล้วนะครับ ผมก็ใส่นมสดจืดลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายกลงเลย เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะครับ เวลาสังขยาเย็นตัวแล้วนะครับ จะมีความหนืดมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ต่อไปเรามาทำสังขยาชาไทยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ชาไทย ลงไปก่อนนะครับ เป็นผงชาไทยนะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ คนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนครับ จากนั้นผมจะใส่น้ำกะทิลงไปนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อผสมกับส่วนผสมของแห้งก่อนนะ ถ้าใส่เยอะเหมือนเดิมครับ ชงยาก ละลายยากครับ คนให้ส่วนผสมของแห้ง เข้ากับน้ำกะทิส่วนนี้ก่อนเลย สีสวยทีเดียว ครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ผสมส่วนนี้เข้ากันก่อนนะ ใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปเลยนะครับ ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เราจะคนไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำสังขยาของเรานะครับมีความข้นเหนียวนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ สังขยาชาไทยของเราก็ข้นดีแล้วผมก็ใส่นมสดจืดลงไปเลยนะครับ คนให้เข้ากันเลย ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับ ยกลงเลย เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะครับสังขยาเราจะมีความหนืดมากขึ้นนะ ขนมปังที่เราซื้อมาจะเป็นขนมปังแพรหวานแบบนี้นะ เวลาเราจะขายเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาแบ่งเป็นก้อนๆแบบนี้ก่อน นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนมปังปิ้งไส้ทะลักของเรานะครับวันนี้ผมแชร์ทั้งหมดสี่สูตรเลยนะก็จะมีในส่วนของ นี่ไส้ทุเรียนนะครับมีไส้ชาไทยฟักทองญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มันม่วงนั่นเองนะกลิ่นหอมมากๆนะครับจริงๆอยาก ทุเรียนนะแต่เป็นคนที่ชอบชาไทยมากๆนี่ จัดชาไทยเลยแล้วกัน อือหือ อืมตัวไส้นะครับต้องบอกว่ามีความหอมมันอร่อยมากๆเลยอะรสชาติกลมกล่อมกำลังดีนะไปดูต้นทุนกันดีกว่าผมว่าหลายๆคนอยากรู้แล้วแหละถ้าเกิดเราขายเป็นชุดแบบเนี้ยชุดละสี่ชิ้นสี่ไส้แบบเนี้ยต้นทุนมันเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับเราสามารถบรรจุใส่กล่องแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือมันจะกันฝุ่นกันอะไรได้ดีนะแล้วเราก็เอาสกอตเทปเนี่ยติดรอบเลยนะครับเสร็จแล้วเราสามารถรับออเดอร์ในหมู่บ้านก็ได้นะ แล้วเราก็วิ่งส่งในหมู่บ้านนี่แหละ มีมอเตอร์ไซค์คันคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถรับออเดอร์ทาง Facebook หรือว่าทางออนไลน์ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันนะครับ ว่าต้นทุน สี่ ชิ้น หนึ่ง ชุดเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ แต่บอกเลยนะครับสำหรับสูตรไส้ทะลักสูตรนี้นะครับ อร่อยจริงๆ อร่อยมากๆเลยท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของขนมปังปิ้งไส้ทะลักกันหน่อยนะครับ ผมแชร์สูตรทั้งหมด สี่ ไส้ด้วยกันจะมีชาไทย ทุเรียน ฟักทองญี่ปุ่น แล้วก็มันม่วงนะครับ ไส้ชาไทยเนี่ยเราทำได้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า กรัม ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทสิบสอง สตางค์ ไส้ทุเรียนนะครับ ทำได้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด กรัม ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทหกสิบ สตางค์ ไส้ฟักทองญี่ปุ่นนะครับทำได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ กรัม ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเก้าสิบเก้า สตางค์ แล้วก็ไส้มันม่วงนะครับทำได้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเก้าสิบเก้า สตางค์ ตารางต่อไปนะครับจะเป็นการคำนวณต้นทุนโดยประกอบร่างแล้วนะ วัตถุดิบที่ใช้จะมีขนมปังแพรหวานนะครับ แล้วก็ไส้ชาไทย ไส้ทุเรียน ไส้มันม่วง ไส้ฟักทองญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีบรรจุภัณฑ์ที่เราใช้เป็นกล่อง ที พี หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ หนึ่งชุดเราจะขายทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ต้นทุนต่อชุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าเราเฉลี่ยต่อชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์นะ เวลาเราขายเราขายเป็นชุดเนาะ ถ้าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ หกสิบสองบาทสี่สิบเก้า สตางค์ สมมุติว่าผมขาย ห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งชุดเนี่ยเราจะได้กำไรประมาณ สิบแปด บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ขึ้นอยู่กับตลาดด้วยนะครับ ก็เราสามารถขายได้นะ ตั้งแต่ชุดละ ห้าสิบ บาทจนถึง หกสิบ บาทนะครับ กำไรก็จะปรับขึ้นตามราคาที่เราขาย สำหรับสูตรนี้นะครับ ขนมปังปิ้งไส้ทะลัก ไส้แต่ละไส้เนี่ยมีความหอมมันอร่อยนะครับ ทำไม่ยากด้วยนะ สำหรับ ผงชนิดต่างๆเนี่ยก็ไปหาซื้อได้ที่ ร้านเบเกอรี่ที่ขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปนะครับ ก็หาซื้อไม่ยากนะ ก็ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำไม่ยากแล้วก็กำไรพอใช้ได้เลยล่ะ